กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะคะ วันนี้ช่องธรรมะเตือนสติก็จะได้มาพูดถึง วิธีแก้กรรมตามเคราะห์กรรมที่ได้รับค่ะ กรรมวันนี้เราจะมาพูดถึงกรรมโรคหัวใจค่ะ กรรมโรคหัวใจเกิดจากกรรมที่ชอบกินเนื้อสัตว์ที่ใช้ทั้งที่สัตว์ยังเป็นๆอยู่ อาหารแบบที่ยังเป็นๆอยู่อะค่ะ วิธีแก้กรรมให้ทำบุญใส่บาตรแล้วไปปล่อยสัตว์ที่แม่น้ำลำคลองหรือจะเป็นทะเลก็ได้ค่ะ ก่อนทำบุญทุกครั้งเช่น ก่อนจับเงินหรือเครื่องบวชต่างๆ หรือเพียงแค่เราได้เห็นหรือได้ฟังผู้อื่นทำบุญ แล้วเราน้อมจิตอนุโมทนาบุญกับเขา เราก็จะได้บุญนั้นร่วมกับเขาไปด้วยนะคะ เราสามารถแผ่บุญนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ โดยก่อนทำบุญให้นำของทุกอย่างที่เป็นปัจจัยที่จะนำไปทำบุญ เช่น วัตถุสิ่งของไปวางที่หน้าหิ้งพระแล้วจุดธูป หรือจะใช้จิตถวายพระพุทธที่บ้านก็ได้นะคะ แล้วให้เราตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ขอถวายบุญนี้แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอให้บุญกุศลทั้งหมดส่งมายังข้าพเจ้าก่อน ขอให้ข้าพเจ้ามีพลังแก่กล้า มีเดช มีปัญญา โลคะ แล้วจึงนำส่งให้ผู้มีพระคุณ บิดา มารดา ครู อุปัชฌาย์อาจารย์ บุตรธิดา สามี ภรรยา บริวาร ทุกภพทุกชาติ ผู้ที่มีชีวิตอยู่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าเราจะเอ่ยชื่อได้ก็ยิ่งดีนะคะ หรือจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร ดวงวิญญาณ ศัตรูหมู่มาร หรือหมู่พราน อาจจะเป็นคู่หุ้นส่วนงานหรือหุ้นส่วนชีวิต บุตรธิดา ผู้ที่มีพระคุณต่อประเทศชาติ องค์มหาราช หรือองค์วีรสตรีไทย เจ้าหนี้และลูกหนี้ธนาคารให้เจริญรุ่งเรือง เราอย่าสาปแช่งเด็ดขาดนะคะ เขาห้ามสาปแช่งค่ะ เขาดีเราก็ได้ดี และเขาจะยินดีชื่นชมในตัวเรา ผู้แผ่เมตตาให้กระแสบุญ จะทำให้เรามีความสุข และมีสำนึกความผิดชอบชั่วดี ทุกอย่าง จะสำเร็จจะดีอย่างไรนั้น อยู่ที่บุญบารมีของเรา ที่อุทิศให้เขา ควรอุทิศบุญให้กับอาหารที่เรารับประทานด้วย เช่น หมู เป็ด ไก่ กุ้ง ปลา ปู เพราะทุกสัตว์เล็กใหญ่น้อยล้วนมีอายุขัยของเขา การตายก่อนอายุขัย เขาก็จะทุกข์ทนทรมานใจ เพราะยังใช้กรรมไม่หมด ให้แล้วเป็นการอโหสิกรรม ไม่ต่อภพชาติ พวกเขาจะได้ไปเกิดใหม่ในภพที่ดี อาจจะเป็นเทวดา ถึงจะหมดกรรมเป็นการช่วยเขาทางอ้อม กรวดน้ำตั้งนะโมสามจบ ขอให้พระแม่ธรณีเป็นทิพย์พยาน หมายเหตุ ถ้าเราเป็นโรคเบาหวาน ให้เพิ่มน้ำตาลหนึ่งถุง ใส่บาตรพร้อมพระคุ้มมาร หรือพระสะดุ้งมารนะคะ อุทิศเฉพาะวิญญาณที่อาฆาตเกี่ยวกับโรคเบาหวาน และเราจะมาพูดถึงกรรมต้องเสียเงินตลอด เกิดจากกรรมที่เคยเอาเงินเขามาในอดีตชาติแล้วไม่คืน ปล่อยกู้ คิดดอกเบี้ยแพง โกงคนในชาติปัจจุบัน ทำแท้ง ยุยงให้คนเสียเงินโดยไม่รู้ว่าผิดก็ให้ทำ วิธีแก้กรรม ให้ทำได้หลายวิธีดังนี้ หนึ่ง พยายามทำบุญอุทิศบุญกุศลทุกวันเกิด ให้แก่ผู้ที่เคยล่วงเกินกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน สอง หากคนที่ล่วงเกินยังมีชีวิตอยู่ ให้เราหาเงินไปคืนเขา และขออโหสิกรรม เพื่อชีวิตเราจะได้ดีขึ้น สาม ตักบาตรในวันโกน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร และวิญญาณเด็กที่ตามมา ให้ได้รับกุศล และขอให้เปิดทางชีวิตเราดีขึ้น สี่ ทำกุศลกับผู้มีพระคุณ และให้ช่วยเหลือคน เพื่อยามที่เราตกทุกข์ได้ยากจะได้มีคนมาเหลียวแลและดูแลเราบ้าง ห้า สวดมนต์ทุกวันเกิด และแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ได้รับบุญกุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน กรรมครอบครัวมีแต่ปัญหา เกิดจากกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดังนี้ หนึ่ง เคยทำแท้ง สอง ไม่ทำบุญให้บรรพบุรุษ สาม ไม่เข้าใจในครอบครัว สามี ภรรยา ลูก สี่ เคยผิดศีลกาเมในชาติก่อนและชาตินี้ ห้า ทำผิดต่อเจ้าที่เจ้าทาง วิธีแก้กรรม ให้เลี้ยงพระทำบุญบ้านวันเกิด สวดชยันโต ประพรมน้ำมนต์ และขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แล้วถวายสังฆทาน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้อโหสิกรรม และขอให้ช่วยให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สอง ไปถวายผ้าบังสุกุล อุทิศให้แก่บรรพบุรุษ ขอให้อยู่อย่างมีความสุข ร่มเย็นเป็นสุข หรือทำบุญ แล้วอุทิศให้บรรพบุรุษ สาม เคยบอกรักสามี ภรรยาและลูกบ้างหรือไม่ ควรกระทำด้วย เพราะจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้น ว่าเรารักเขา สี่ สวดมนต์ทุกวันเกิดตนเอง ขอพรพระประจำตัวให้คุ้มครองครอบครัว ให้อยู่เย็นเป็นสุข ห้า กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง พระภูมิเจ้าที่ ด้วยอาหารคาวหวานชุดใหญ่ และขอพรให้ท่านอำนวยโชคลาภ ความร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่ครอบครัว คลิปนี้ช่องธรรมะเตือนสติก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเราก็จะมาพูดถึงกรรมอื่นๆ กันต่อนะคะ ท่านผู้ฟังคนไหนอยากจะฟังกรรมอย่างอื่นหรือกรรมต่อๆ ไปก็โปรดติดตามและรอรับฟังกันต่อนะคะ วันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีโชคมีลาภ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกท่านนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ